ฝนตกค่ะฝนตก ฝนตกอีกแล้วเด้อค่ะเด้อพายุเข้าทางอีสานบ้านยายใสเข้าสามมือสามสิบ สามเอ็ดหนึ่งค่ะเข้าสามมือเนาะค่ะเนาะ บางแน่คุณเขาก็เศร้าวังหันได้ชั่วโมงเดียวว่าตกอีกแล้วค่ะ เออตกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะบรรยากาศฝนตกฝนตกฝนลง โอ้ยระมัดระวัง เอาเด้อค่ะเด้อบ้านผู้ใดอยู่ทางจังหวัดใดภาคใดภาคใดมีพายุก็ระมัดระวังเอาระมัดระวังเข้าของเครื่องใส่ระมัดระวังความปลอดภัยลมพายุลมหยังมามันก็อันนั้นค่ะอย่าอย่าประมาทเนาะค่ะเนาะ เออถ้ามันตกมันถ่วมมาฉับพลันเฮาเตรียมบ่ทันเฮาก็ต้องเตรียมเข้าของเฮาที่สำคัญสำคัญที่สิถึก อ่า ฝนน้ำท่วมมันท่วมมันสิเปียกเนาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆตู้อยู่ตู้เย็นอันนั้นอันนี้เฮาโทรทัศน์เฮาก็ตั้งไว้สูงๆแล้วค่ะเด้อว่ามันตกมามันเอียงมามันแก้ไขบ่ได้เฮาหังอ่าเงินทองเฮาหังหายากเนาะสิมาซื้อใหม่โอ้ยบ่เป็นท่าเนาะค่ะเนาะเตรียมพร้อมเนาะค่ะเด้อ อยู่ไสก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ ทางเป็นห่วงทักทายเป็นห่วงทุกคนค่ะ